ผู้ชายจะแพ้ทางผู้หญิงที่มี 3 สิ่งนี้ค่ะ ถ้าใครอยากให้ผู้ชายแพ้ทาง มีใจให้คุณตกหลุมรักคุณนะคะ เท่ากับว่าคุณมีแต้มต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าสมมติมันไม่เกิดแบบนี้ขึ้น คุณเองจะเป็นฝ่ายที่วิ่งตามแล้วเหนื่อยมากๆเลยในความสัมพันธ์นะคะ ข้อแรกเลยคุณจงเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะจากทั้งข้างในและจากทั้งข้างนอกนะคะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของความ confident นะคะ ก็คือความมั่นใจ from inside yourself นะคะ คือจากข้างในของตัวคุณเองนั่นแหละ ซึ่งเวลาที่คุณมีความมั่นใจ คุณรู้ไหมว่าโลกทั้งใบมันจะเปิดกว้าง อ้าแขนต้อนรับคุณ แล้วเวลาที่คุณมีความมั่นใจ คุณไปดีลหรือพูดคุยกับใครก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือการออกเดท หรือการไปคุยกับเขานะคะ มันจะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเก่งเนาะ จากความมั่นใจเก่งไม่เก่งไม่รู้อะ มั่นใจไว้ก่อน คุณก็จะโดนคนอื่นมองว่าแบบนั้นนะคะ ดังนั้นผู้ชายโหยหาผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองมากเช่นกันค่ะ ข้อที่2ค่ะ พูดคุยตรงไปตรงมาตรงประเด็นไม่ต้องอ้อมค้อมแบบอ้อมโลกทั้งโลกมารวมด้วยกันนะคะ ซึ่งอะไรมันทำให้การสื่อสารน่ะต้องเข้าใจธรรมชาติผู้ชายก่อน ผู้ชายเป็นคนที่ค่อนข้างตรง ไม่ได้มีอะไรที่แบบอ้อมค้อมเยอะนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปลงเรียนในคอร์ส 8 เทคนิคสาวร้ายทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามคุณทันที หรือว่าวิ่งไล่ล่านะคะ จะบอกในเรื่องของผู้ชายลักษณะผู้ชายและธรรมชาติของผู้ชายเนาะ ซึ่งโค้ชจะบอกเนาะการคุยแบบตรงไปตรงมา ต้องดูจังหวะ ไม่ใช่ว่ามาถึงวันแรกก็คือวันสองวันฉันก็คุยตามความต้องการของฉัน เหมือนการเจรจานั่นแหละ คุณจะไปคุยกับคนคนหนึ่งคุณต้องรู้จักเขาเบื้องต้นก่อน คุณจะคุยกับคนคนหนึ่งคุณต้องรู้ว่าจังหวะเวลาทุกอย่างมันได้มัน work สำหรับคุณไหมนะคะ มันจะมีขั้นตอนกระบวนการอยู่เนาะ มันก็จะอยู่ในคอร์สที่โค้ชเชมได้กล่าวมาเบื้องต้นนะคะ ข้อที่ 3 ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูดนะ เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ยิ่งในเรื่องของความจริงใจในเรื่องของ relationship นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้ความใส่ใจนะคะ โอกาสผิดหวังในเรื่องความรักสูงปรี๊ด แต่ถ้าสมมุติว่าคุณให้ความใส่ใจ ให้ความสนใจ ให้ความจริงใจกับเขานะคะ โอกาสที่เขาจะแพ้ทางคุณแล้วมาชอบคุณก็สูงปรี๊ดด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ 3 ข้อนี้จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่ามีเสน่ห์จนผู้ชายแพ้ทางคุณนั่นเอง ทีนี้โค้ชขามีเหมือนที่โค้ชเชมพูดเลย อยากจะเสริมมูนะ บูชาสีผึ้งนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไวมากขึ้นในเรื่องของความรัก เพราะว่าสิ่งนี้มันมาจากแรงดึงดูดในเรื่องของความโชคดีด้านความรักในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยนะคะ เพราะอะไรจะได้เสริมมงคลให้กับชีวิตของคุณนะคะ ได้เจอคนที่ดี ได้เจอคู่ที่ดี อะไรที่มันไม่ดีในความสัมพันธ์มันจะออกจากชีวิตคุณไปเอง แล้วจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะ โค้ชเชมีเพื่อนเนาะที่เขาบูชาสีผึ้งไปนะคะ เขาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ โค้ชชะเอมได้ฟังบูชาไปเพียงไม่นานนะภายใน1เดือนไม่เกิน10วันอะแล้วทุกอย่างมันก็ปังมากเลยนะคะสวัสดีโค้ชชะเอมค่ะพี่ได้บูชาสีผึ้งแล้วเจอกับตัวแล้วว่ามันจริงอย่างที่โค้ชพูดเลยเกี่ยวกับสีผึ้งเนาะตอนนี้นะผู้โอนเงินมาให้3รอบในรอบกี่เดือนนะคะ2เดือนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีการคอมมิตเมนต์ติดต่อสื่อสารนะคะกันอยู่ร่ำไปแล้วจะบอกว่าผู้ชายแบบเทใจปักหลักให้เขาคนเดียวทั้งที่ผู้หญิงก็ คือคุณไม่ต้องซีเรียสคิดว่าเอ้ยฉันแบบเป็นผู้หญิงหาเงินไม่เก่งฉันไม่ได้มีอาชีพมั่นคงแต่สิ่งที่เขาเลือกเพราะว่าอะไรเพราะคุณแตกต่างจากคนอื่นแล้วเขารู้สึกสัมผัสได้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันใช่จริงๆนะคะบวกกับการเสริมมูสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตเนาะใครบูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ